หัวหน้าที่ดีไม่ใช่แค่คนที่มีตำแหน่งสูงกว่า แต่คือผู้นำที่สามารถสร้างแรงบันดาลใจ และพาทีมไปสู่ความสำเร็จได้ ลักษณะสำคัญของหัวหน้าที่ดีได้แก่ หนึ่ง. มีวิสัยทัศน์และเป้าหมายชัดเจน สามารถกำหนดทิศทางและทำให้ทีมเข้าใจว่ากำลังทำงานไปเพื่ออะไร สอง. สื่อสารได้ดี อธิบายงานให้เข้าใจง่าย รับฟังความคิดเห็นของลูกน้อง และเปิดโอกาสให้ทีมพูดคุยอย่างตรงไปตรงมา สาม. เป็นแบบอย่างที่ดี ทำงานด้วยความรับผิดชอบ ตรงต่อเวลา มีวินัย และซื่อสัตย์ เพื่อให้ทีมเห็นและทำตาม สี่. ให้ความยุติธรรม ปฏิบัติต่อลูกน้องอย่างเท่าเทียม ไม่ลำเอียงหรือเลือกปฏิบัติ ห้า. สนับสนุนและพัฒนาลูกน้อง แนะนำ แก้ไขข้อบกพร่อง และส่งเสริมศักยภาพของทีม ไม่ใช่เพียงคาดหวังผลลัพธ์อย่างเดียว หก. ยืดหยุ่นและเข้าใจคน เข้าใจความแตกต่างของแต่ละบุคคล รู้จักปรับวิธีการบริหารตามสถานการณ์ เจ็ด. กล้ายอมรับความผิดพลาด ไม่โยนความผิดให้ลูกน้อง แต่รับผิดชอบในฐานะผู้นำ และหาทางแก้ไขร่วมกัน แปด. สร้างแรงจูงใจและบรรยากาศที่ดี ชื่นชมเมื่อทำดี ให้กำลังใจเมื่อเจออุปสรรค ทำให้ทีมอยากทำงานร่วมกันอย่างมีความสุข